ท่านี้นะครับเป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหัวเข่าโดยใช้กล้ามเนื้อน่องในการช่วยนะครับ วิธีการทำแยกปลายเท้าออกนะครับ ประมาณช่วงหัวไหล่นะครับ และค่อยๆยืดตัวขึ้นโดยใช้ปลายเท้าเขย่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆลงนะครับ ถ้าเกิดคนไหนมีการบาดเจ็บหัวเข่านะครับ ก็ ให้เขย่งถ้าเกิดว่าพอเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยเริ่มเจ็บแล้วเนี่ยก็ ค่อยๆลงได้เลย ไม่ต้องขึ้นสุดก็ได้อาจจะขึ้นแค่นี้นะครับ หรือว่าลงประมาณนี้นะครับเกิดใครไม่มีอาการก็สามารถยืดขึ้นไปให้สุดได้เลย นะครับ กล้ามเนื้อน่องจะเกร็งนะครับ แล้วค่อยๆลง ทำแบบนี้นะครับ15 ครั้ง 3 เซตนะครับ สำหรับผู้ที่มีการบาดเจ็บก็อาจจะทำแค่12 ครั้งก็ได้นะครับ แบบนี้ ฝากติดตามสาระดีๆเกี่ยวกับข้อเข่าได้ที่ช่องของเราด้วยครับ ถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ปรึกษาใกล้ชิด ทราบโปรก่อนใคร แอดไลน์ ไมรอทหรือ Facebook Mirottnanospray